สุดท้าผมบ้าจะเป็นซีเกมเบอร์นะฮะมาต่อที่ขา่าว of duty ghosts ภาคที่6นะฮะตอนที่แล้วนี่เรารู้แล้วว่าพ่อเราเนี่ยเป็นเป็นโกส์นะเป็นหนึ่งในทีมโกส์ไม่เคยรู้เลยพ่อก็ไม่เคยบอกเลยนะฮะแล้วก็เราเนี่ยได้ร่วมทีมของพอ่อละเป็นทีมเดียวกันแล้วเพราะพ่อเบลคลัมนะเนี่ยแล้วก็ท้ายเครดิตเมื่อภาคท,ที่แล้วนี่เรารู้แล้วว่าโลกเนี่ยเป็นหนึ่งในในโกส์เป็นหนึ่งในพวกเรามาก่อน แล้วก็พาร์ทนี้น่าจะมาเล่ากันว่าที่มาที่ไปของไอ้ไอ้หาเนี่ยเป็นใครมาจากไหน,นครับผมโอเคต่อกัน,นยังไงไอ้จักไอ้การย,ย้อนกลับมาตอนที่อ่าเรายงังร่วมทุกข์ร่วมสุขก,กับ แย่งเราอยู่นะฮะตอนนี้เราเล่นเป็นพ่อของเราเองนะเป็นเอเลสมีเอโรกันแล้วะไหนวะเอะไรโกวะม,มึงใช่ไหมมึงใช่ไหม,มหน้าไม่ชัดเว้ยเอ้ย ให้ไปผมนิดนึงนะฮะผมเล่นเกนมนี่ที่ไรเนี่ยสนุกสนานในการหาปืนตลอดเลยเอาชิายไม่น่าเคตดีใช่ไหมไอ้โรคเข้าดูหน้าชัดหน่อยดิด มึงใช่ไหมโอ้ยดูหน้าชัดิงโอ้โหไงลหอไอ้ลห มาแล้วมาแล้วเฮ้ยอะไรวะขออภัยนะฮะหมดวิ่งหาปืนนะผม

หลบก่อนนี่มึดเอ้เอเอเอยไล่หาไปปาเข้าไปใต้อ้ไเหี้ยอืมอ๋อทำเฮี้ยอะไรอ๋อโอเค ไอ้เงี้ยเสียบคอไปดึกออกนี่จรวระเบิดโอ้โหตรวผลงานมึงก็ยังขับต่อนะไอ้เหี้ยเฮ้ยเหลาเขา เข้าไปรูกไปพวกมันใช้ปืนอะไรกันวะ

ว่าออกไปจากถนนละไปโลไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหบราดิงครับบราดิงบราดิงครับบราดิงน้ำท่วม้วมึงแล้วต่อไปเอาไปที่ที่มาสูงกว่านี้ ตูสเตอร์เตอร์อยู่ไหนวะเคโเดินฝ่าน้ำเจอเขาวะดีว่าปืนนี่โอ้โหเก่งได้นะทางตอนนี้ต้องโทรหาใครทุกคนเลย พวกเา finish the mission ล้ m i s s i o complete นะฮะแ่น้ำท่วมอะเปิดได้ไม่ได้ประตูน้ำทะลักเอาละยังไงก็ต้องไปละ คลิปไปแล้ววะไมได่ดูมันพูดอะไรบางมันมันก็ไม่ได้ดูนะฮะมันพูดอะไรกันบ้างนะผมมันอย่างเดียวเลยเอาเฮียเดินลุกโง่หลังคาไปอะไรโอ้เดินมาตั้งไก่เฮียลงน้ำลงบีกอื้มฮึอื

หายใจวะไม่มีปืนด้วยเฮียช่วยจ้วงเลยไหช่วยจ้วงเลยไหเฮ้ยเฮ้ยถ้าดำน้ำดำแล้วยังไม่ต้องขึ้นหายใจวะเฮ้ยขอด้วยดิขึ้นระเบิดอะไรวะเนี่ยอิมพีเรียลนี่ย ปกเขาให้จึกโอ้โหโอ้โหขวานจาหน้าอะไรยอ้สุดเตีน,ตนกูได้ปืนแล้วขอขวานด้วยได้ไหมเนี่ยเก็บขวานไม่ได้เฮ้ยราเก่าๆนะใช่ไหมอีลัส Ya. Yeah. Hold up. On your mark. On Your mark. Mung mark apa lawa? โอเคโหมีดูก่อนฮะมีอะไรบ้างฮะมีอะไรให้เล่นบ้างฮะแถวนี้เยอะเลยเคลียบฉันเอง Clear, Merrick. Hey. We have eyes on Almagro, but are taking fire. Hotel. Oh, Roger, we're on our way. Let's go. Looks like we're saving Merrick's ass again. We regrouped. Okay. We take on Malgro. Malik, you're still there. ใจแล้วยิงแม่ครัอะไรมึงอะไรมึงมึงยิงสายเหลือเกินนี่หนึ่งนัดเลยเดี๋ยวรู้เรื่อง Oh, you're sick. Till you don't hook the car, ok. Sterling! We tracked มันโล่อะไรวะโหปุณณน,นี้หนักเกินกตัดเดี๋ยววะเฮ้ยเจียปุณีพี่เฮ้ยเฮ้ยอืมมีขาไว้เฮ้ย โอ้โหปันระเบิดลงมานี่เลยร่วงเป็นแม็กในน้ำแบบโคตรเท่

Ui. Mang vô mang lại. Lùi ra. Đi ngay. Ồ hô. Cái bị chuông như là quá.

มอริกใกล้ตายคนะการคนช่วยอยู่ตอนนี้รอขึ้นมาเราต้องบุกเราเราไมสามารถเซฟพี่อีเดสมอริกบอกพวกเราหนักมากโอ้โหต้องโอาย นี่คือเฮสานแล้วนทำยังไงก็ทำยังไงการตัดสินใจย่าสุดในชีวิตเนี่ยฉันปล่อยเขาไปตามทางของเขาเนี่ยเราบอกทางเหี้ยอะไปกุลงน้ำนี่นด้เป็นจุดเหนื่อยความแค้นของโลกแล้วดูแล้วอะไรวะก็เขาต้องจะเข้าใจว่าเราแบบช่วยไม่ได้ตอนนนั้ แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนมีคนคนนึงพูดออกมาไม่แน่ใจว่าเอแจ็คปะเอแจ็คหรือใครนะไม่แน่ใจลองลองย้อนคลิปดูมีคนหนึ่งที่พูดว่าเราสามารถช่วยเขาได้ไม่สามารถช่วยโลกได้นะ่าะเป็นมุมดาวน่าจะเป็นเอแจ็คมันถึงแคสเนี่ถึงแค่เอแจ็คคนแรกเลยนะโอเคโอเคในเรื่องเรื่องเกมโคตรขึ้นเรื่อยๆนะฮะรู้แล้วว่าโลกเป็นมายัางไงทำไมถึงเรีื่อยๆเป็นโลแกนวอล์กเกอร์ทำไมถึงได้เ,เ,เกลียดพวกเรากันนักหนานะฮะ เราไปเผาบ้านมันก็ไม่ใช่นะปล่อยให้มันร่วงไปนี่เองโอเคโอค้ตึกสวยเว้เยอยากเซนโลโอเคเดี๋ยวมาต่อ,อต่อหน้านะตอนนี้ค่นนี้ก่อนไปเ,เลสโก,กไป